จะพาเธอไปล่องใต้
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ค่ะ
สวัสดีนะครับ
ค่ะ สวัสดี ตอนเช้า
Good morning ตอนเช้าๆนะจ๊ะ คืนนี้เรานอนกันที่ จังหวัดนครสวรรค์
รักกัน
รักกันสอง
รักกันรีสอร์ท2
มานครสวรรค์ก็บางครั้งก็แล้วแต่ว่าบางจุดนะ วันนี้เมื่อคืนนี้ขับรถกี่ชั่วโมง
8 ชั่วโมง
13 ชั่วโมงจ้ะ
13เลยเหรอ
ออกจาก จังหวัดชุมพรมาตอน2 โมงเช้าหรือ8 โมงเช้ามาถึงนี่3 ทุ่มอ่ะ
อืม
โรงเรียนนี้จะสลบเลยสไลด์ นับไปอีก8 บวก 8ก็เป็น12 8 โมงเช้าหรือ8 โมงเย็นก็10
8 เออ12 ชั่วโมง
มาถึงนี่3 ทุ่มอ่ะไม่ไหว นี่เรามาพักกันที่นี่ก็คือในอากาศดีอยู่รถเราจอดนู่น
อันนี้ของเราเป็นห้องแฝด
ห้องแฝดรถโรงเรียนจอดนู่น ไม่ได้นอน ในรถนะครับเพราะว่าเรามากันหลายคนแล้วก็ได้มา นอนที่พักกัน
ค่ะ
โรงแรมนี้ตอนเช้ามีอาหารเช้าด้วยคือไม่เน้นกินอะไรหนักเพราะว่าวันนี้เราจะเดินทางอีก6 ชั่วโมงเข้าถึงเชียงใหม่ วันนี้จะเดินทางจากจังหวัด นครสวรรค์ไปถึงเชียงใหม่วันนี้มีหลาย ระหว่างทางมีเยอะนะอาจจะได้กินอึ่งไข่นะแถวลำปางแถวเขื่อนภูมิพล
ใช่ใช่ใช่ แถวตากเออ
ตาก
อ่ะวันนี้กินผักไปก่อนตอนเช้า
แล้ว มีอะไรกินบ้างมาดูหน่อยสิ
มีค่ะ <coughs> มีไข่เจียวมีแกงเขียวหวานมีต้มจืด
ไปดูหน่อยสิตักให้หน่อย กินอันนี้ให้เสร็จเลยเดี๋ยวทีมงานกำลังลงมานะ
เอาราดข้าวเลยไหม
ราดข้าวเลย มีอะไรกินเช้าเนาะเช้านี้ ฮอทดอก กระเจียว เอาตักเลยครับเอาตักก่อน ตักก่อนนะข้าว บุฟเฟ่ครับตอนเช้าเขามีบุฟเฟ่
เอาข้าวหลายป่ะเอาพอดีไหม
ไม่เอาเยอะ เอาอีกครึ่งนั้น ไว้เอาครึ่งก็คือครึ่งอย่าเกินนะไม่ไหวนะ โอเคตอน
นี่ไงกินแค่เนี้ย
พอแล้วไม่พอแล้วเบิ้ลได้ตักเยอะมันจะ
เอาอะไร
ราดข้าวไปเลยถึงพี่ง่ายๆเลย
เอาไข่เจียว
ไข่เจียว อ๋ออู้เยอะไปครับ นี่อะไรเธอ
อันนี้แกงเขียวหวานนะ
แกงเผ็ดไหม เออนี่ก็น่ากินเนาะ
อะไรไหม
เอาเลย ช้อนเดียวพอ เดี๋ยวนี้
ต้มจืดนี่ใส่ถ้วยดีกว่าเนาะ
ต้มจืดอ่ะ ต้มจืดจะถ้วยมา
เอาอีกไหมเอาราดอีกไหม
พอละ
มันไม่มีเนื้อเลยนะ
เธอก็ไม่ตักเนื้อเธอก็ตักแต่ใบมะกรูดให้พี่เนาะ
เอา
<laughs> บุฟเฟ่ต์ไง แกงเผ็ดไก่มั้ง บอกอย่าเยอะอย่าเยอะอย่าเยอะ ตอนเช้าเดี๋ยวขับรถ
อ่ะพี่ซื้อ
อ่ะนั่งเลยแล้วก็เอา ต้มจืดมาให้สักถ้วยหนึ่ง
เอาเราไปเจียว
กาแฟมี ขนมปังปิ้ง มีกาแฟกิน ต้มจืดก็ไม่เอาเยอะนะ โรงแรมน้อยเดียวมีอาหารเช้าให้ด้วยครับก็ดีเราก็จะได้เดินทางเลยเราไม่ต้องแบบ ตอนเช้าไม่หนักอยู่แล้ว แล้วก็ต้มจืดให้ถ้วยหนึ่ง ไม่เอาข้าวเลยเหรอ
นี่
ฮะ แฟร์เหรอ
ไม่ต้องแวะร้านกาแฟแล้ววันนี้
จ้ะอ่ะกินข้าวกันก่อนแล้วจ้ะ เราจะออกจากที่นี่นัดกันไว้2 โมงตอนนี้จะ3 โมงแล้วจะ3 โมงเช้าแล้ว ตอนบ่ายๆน่าจะถึงตลาดบ้านทาด้วยเพราะเราจะเข้าเชียงใหม่ก่อน
อ๋อค่ะ
ไปตลาดบ้านทาด้วย
ของป่าเยอะ
ของป่าเยอะแน่นอน ข้าวก็ได้อยู่นะ เหมือนร้านข้าวแกงทั่วไปเลยรสชาติดี ผู้ใดเนาะ น้องมดบ่
ใช่
ตัวแทนจริงๆก็ต้อง
สวัสดีตอนเช้า Good morning ทุกคนนะจ๊ะ
เออสวัสดีค่ะ morning ค่ะ
ไหน before หรือยังจ๊ะ
ค่ะ <laughs> ก็ before หรือยัง
ดีแล้ว
ใกล้จะ before แล้ว
อืม
เป็นยังไงน้องไอ้นอนสดชื่นดีไหม
สดชื่นดีค่ะหลับสบายดี
เดี๋ยวตอนบ่ายนี่จะพาไปซื้อน้องวัว
อ๋อน้องวัว
ลกวัวเห็ดป่าผักหวานของป่าที่ตลาดบ้านทา
อ๋อวันนี้ไปตลาดบ้านทา
ของจะเยอะ เราจะไปเชียงใหม่ไงเราต้องผ่านตลาดบ้านทาของเยอะมาก
อืมของป่าเนาะขึ้นชื่อของป่าค่ะ
ของป่า หมูป่าเอ่ยผักหวานบ้านผักหวานป่า
อ๋อ วันนี้เข้าป่าแล้วนะไม่ลงเนแล้วนะคะเข้าป่าแล้ว
ไม่รู้จะมีอึ่งไหม เริ่มจะเป็นเมนูป่าแล้วหลังจากนี้ไป
<laughs> เขาขึ้นป่าเออค่ะแล้ว
ทะเลหายละ เมื่อกี้แค่ไข่เจียวก็อร่อยใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อวันก่อนนี่จะทำไข่เจียวน้ำพริกอ่องให้กินนี่โกรธ
ข้าวไข่เจียวอร่อยแล้ว
เดี๋ยวเรา
โกรธ
วันนี้ได้เลย ไปอยู่ที่รถรอนะ สวัสดีทุกคนตอนเช้านะครับเดี๋ยวเรา จะเดินทางวันนี้ฟิตปังละเมื่อคืนนี่นอนก่อนเพื่อนแต่ว่านอนก่อนเพื่อนก็นอนตี 1นะแล้วทีมงานเขานั่งกินกันข้างล่างนี่ ผมขึ้นไปก่อนแล้วก็ไม่ได้ปิดไฟไงคือหลับแบบ นอนแต่ไม่ได้ปิดไฟเพราะมันเป็นห้องรวมใหญ่อะก็เลยแบบ ไม่รู้ว่าตื่นมาอีกทีอุ้ยลืมเปลี่ยนแบตเตอรี่รถลุงเด่นนี่ เขาเรียกว่าอะไรรถผมนี่คือ ตู้เย็นผมก็ฟิตเปิด10 กว่าวันเนี่ยเปิดแช่แข็งมาตลอดเนี่ย ใช้ตอนกลางวันผมจะใช้แบตเตอรี่รถยนต์ในการเปิดตู้เย็นนะครับทำให้ตู้เย็นเย็นกลางคืนเนี่ยเราจะเปิดไฟฟ้าให้รถแล้วก็ทำตู้เย็นให้ตู้เย็นมันเย็นตลอดเวลาพอเราซื้อของฝากของอะไรมาเยอะ ก็เลย ตื่นมาเมื่อคืน ตี 3มั้ง ตี 3นี่แหละโอ้ยลืมสลับเขาเรียกอะไร ลืมสลับ แบตเตอรี่ถ้างั้นมันก็ต้องใช้แบตเตอรี่รถยนต์ทั้งคืนกลัวมันจะตื่นเช้ามาสตาร์ทรถไม่ติด นี่เดี๋ยวดูก่อน กลัวจะชาร์จสตาร์ทรถไม่ติดเราก็เลย ลงมาเมื่อคืน โอ้อย่างน้ออะไรอยู่ในนี้ ลงมาเมื่อคืนมาสลับขั้วแบตเตอรี่นี่ ใส่ไว้ลบอบสามเมื่อคืนนี่เปลี่ยนแบตละ
เครียดมั้งปะล่ะ
นี่ แข็งเป๊กเลย
อืม
นี่
เย็นจังเลย
กุ้งดองกั้งดองสั่งไว้-4 องศานะถ้า-20 องศานี่แข็งจัดอีก นี่-4 องศาครับ
เลยกินที่คุณ
ก็ ปลากระเบน มือก็มีนี่แหละ นี่อะไรเธอเนี่ย
อันนั้นดอง
โอ้
กุ้ง
ไม่เอาใส่ฟิตอ่ะมันจะเสียแล้วเนี่ยใส่นี้ อะไรนะ
ลมรถขางคุณเหมือนมันอ่อนบ่
โลมอนเหรอที่ไปดูกันนะ
ไอ้ ดองนี้ไว้ยังซี่ก็ได้แต่ก็ต้องซีแต่
เดี๋ยวเก็บข้าวเก็บของโอ้เดี๋ยวน้องอ้อยบอกยางรถอ่อนหรือเปล่า ไม่อ่อนมั้ง มีอยู่นะ ไม่น่าอ่อนไม่น่าอ่อน เดี๋ยวแวะเติมหน่อยแล้วกัน ยาง AT ยางดีพร้อมใช้ กลับไปนี่ได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องพอดีครับมารอบนี้ 5,000 โล 5,000 <laughs> โล กลับไปถึงบ้านเปลี่ยนน้ำมันเครื่องต่อเลยอ่ะแบบ คุ้มกับการใช้เลยอ่ะ <laughs> เดี๋ยวไปดูกันวิ่งมากี่พันโลแล้วมาถึงตอนนี้ วิ่งมา 5,000 โลเฉย ยืดเดี๋ยวนะ จุบวิ่งมาได้ 4,650 กิโลครับจากตัวเมืองเชียงรายนะครับไม่ใช่จากตัว บ้านผมนะวิ่งจากเชียงราย 4,600 กว่ากิโลถึงบ้านประมาณ 5,200 5,300 ครับเดี๋ยวไปเชียงใหม่อีกก็น่าจะ ไกลเข้าไปอีกแหละ กินไตปลากินพริกแกง ออกกันนะกินกุ้งจ่อม ออกมาแล้ว โอ้มาหลายวันหน้าตารู้สึกว่าหน้าตาจะยิ่งใหญ่ขึ้นหน่อยนะ <laughs> ไปเดี๋ยวเราจะเดินทางกันครับเดี๋ยวก็จะพาแวะพาชิมพาเที่ยวไปเรื่อยๆนะนี่ตามสไตล์ของครัวลุงเด่นครับ เดี๋ยวตั้ง GPS ก่อน เราจะไป กี่กิโลเนาะเดี๋ยววันนี้ขับรถกี่กิโลดูก่อนครับ เที่ยวใต้นี่เป็นทริปที่ไกลมากเลย สนามบินเชียงใหม่5 ชั่วโมง38 นาทีครับ453 กิโลนี่จะขับ เราก็ขับจากเชียงใหม่กลับเชียงรายอีกนะ อีก3 ชั่วโมงกว่า ถ้านี่ถึงประมาณบ่าย 2ครับถ้าไม่แวะไหนนะถึงบ่าย 2ออกจากสนามบินเชียงใหม่ แล้วก็ไปเชียงรายอีก3 ชั่วโมงก็4 5 ประมาณทุ่มหนึ่งถึงบ้านครับ นะประมาณ1 ทุ่มจะถึงบ้านถ้าเราไม่แวะไหนมากนะ แต่ถ้าเราแวะมากแวะหลายที่ก็ เวลากินข้าวยัง
ไม่เป็นไรครับไม่ค่อยหิวกินกาแฟไปแก้วนึงละ
จ้า
แต่โอ้ยนอนเต็มอิ่มอยู่ใช้ได้
เมื่อคืนนี้เขาเรียกว่าสลบกันเขาไม่เรียกกินนอนกันนะเมื่อคืนเนี่ย สมมติมีคนมางัดห้องนี่คงไม่ได้ยินอ่ะ
ไม่ได้ยินหรอก
เมื่อคืน มันเพลียมาหลายวัน
อ้วน นอนอิ่มมาก
การเดินทางของเราหลายวันเกิน เมื่อคืนผมตื่นมาสลับรถอีกรถแบตเตอรี่ตู้เย็น
เมื่อคืนพี่หนีกลับก่อนปกติไม่เคยจะเป็นคนสุดท้าย ของวงนะ เมื่อคืนเหลือสาวๆ3 คนต้องหนีขึ้นมาก่อน <laughs> ขึ้นมาถึงไม่อาบน้ำเลยนอนปอกเลย
ทำไม ยอมแพ้อย่างเงี้ยล่ะ
ยอมแพ้ ปกติจะไม่เคยถอยใครก่อนนะวงไม่เลิกไม่หนีกลับ
หมดไหม
นะ
หมดไหมกลมแล้วแหละหมด
เหลืออยู่นะเหลืออยู่
เหลืออยู่นะอ๋อ
ครึ่งได้ นอนหลับสบาย
ไป เดินทางกันครับ ยึบจึบ จึบ จึบ วันนี้เราเลือกใช้ถนนกำแพงเพชรตากนะครับ ระหว่างทางนี้ก็จะมีที่เขาขาย ของป่ามากันนะขายอึ่งขาย คกขายอะไรแถวเลยเขื่อนภูมิพลไปครับตลาดตรงนั้นก็น่าแวะตลาดบ้านๆนะ แล้วก็เราจะไปเลี้ยวอีกทีหนึ่งนู่นที่ทางเข้าไปทางเชียงใหม่ครับ ก็ไปแวะตลาดบ้านทา มีของป่าของอะไรก็เยอะอยู่นะ
เก็บบรรยากาศนะครับ
ครับตอนนี้ก็ เดินทางมาจนถึงเวลา 11:03 น.นะครับรถวิ่งมา 4,823 กิโลกำลังจะถึงแยก ที่จะเลี้ยวไป จังหวัดตากครับไม่ใช่ตาก อะไรนะที่เขาจะไป อำเภออะไรนะที่เขาจะไปนู่นด่านแม่สอดครับ แต่ว่าก่อนถึงด่านแม่สอดถ้าเรายูเทิร์นเนี่ยจะมีตลาดมูเซอร์อยู่นะครับหมูป่าที่นี่กิโลละ100นะ เดี๋ยวพาไปแวะซื้อสักหน่อยเพราะว่าวันนี้เราคงจะถึงบ้านแบบดึกๆก็โอเคครับ เดี๋ยวพาไปดูตลาดมูเซอร์หน่อยผักถูกมาก ของถูกครับ แต่ว่าต้องยูเทิร์นนิดนึงหรือว่าเราจะเลี้ยวเข้าไปทางแม่สอดก็ได้แต่ว่ามันจะเข้าไปไกลอันนั้นเป็นตลาดยิ่งใหญ่กว่านี้อีกแต่ว่าตลาดนี้ก็โอเคครับหมูกิโลละ100หมูป่า ถึงจะเป็นหมูป่าเลี้ยงก็ถือว่าคุ้มครับเพราะว่าหมูบ้านมันก็กิโล150แล้วอะหมูบ้านก็เลี้ยงเหมือนกัน เนื้อรสชาติดีครับเดี๋ยวเอาไปทำลาบหมูป่าผัดเผ็ดได้อร่อยเดี๋ยวลองใกล้ถึงละ ไหนเนาะต้องกลับรถนิดนึงครับผมผ่านจังหวัดกำแพงเพชรมาก็ถือว่าไวมากนะกำแพงเพชรนี่เป็นจังหวัดที่ยาวๆแต่ว่ายาวก็ยังมาสู้ลำปางครับจังหวัดข้างหน้านี่ลำปางนี่นานนานก็จะผ่าน 3-4 ชั่วโมงอ่ะ นี่ตลาดมูเซอร์ ก็เลี้ยวซ้ายไปแต่ว่าตลาดมูเซอร์เขาก็มีสาขาย่อย มาอยู่ริมทางสายเอเชียครับ ถ้าเลี้ยวตรงนี้ไปแม่สอด85 กิโล น้ำตกลานสางที่เราไปนอนกันประจำนี่ตลาดอยู่ตรงนี้นี่ไงเห็นไหม หมูป่ากิโลละ100เดียวเองเดี๋ยวเราไปยูเทิร์นกันครับ ของแบบ ผักนี่แบบ3 ถุง 50แบบเบิ่มเดี๋ยวมาหากลับรถ ทางเส้นนี้หรือว่าจะไกลกว่าเดิมถ้าตรงไปนี่ก็เป็นแม่สอดแม่เสลียงครับดอยมูเซอร์อุทยานแห่งชาติตากสินมหาราชน้ำตกลานสาง ไปถึงไปนู่นก็ไปถึงเมืองมะละแหม่งนะครับข้ามไปก็เป็น ตอนนี้ที่เขากำลังสู้กันอยู่ก็คือ อะไรเนาะอะไรนะ แม่สอดอะตรงข้ามแม่สอดคือ ด่านอะไรนะสะพานมิตรภาพไทยลาว มีทัชมาฮาลด้วย ตรงไปถึงเมืองมะละแหม่งครับเมื่อไหร่ถ้ามันสงบเนี่ยดีลุงเด่นจะไปเที่ยวอยู่เมืองมะละแหม่ง
สะพานมอญนะตรงเส้นนี้คือสะพานมอญ
ข้าเจ้าเป็นสาวเมกาครับ
สะพานมอญ
สะพานมอญเมืองกาญ
อ๋อเออใช่สะพานมอญ
สะพานมอญผมก็ยังไม่เคยไปแล้วมันจะไปอยู่เนี่ย กาญจนบุรี การมันนี่ไปนู่น แม่สอดก็เมืองอะไรเนาะตรงข้ามกับแม่สอดอ่ะ ก็ดูข่าวทุกวันอยู่นะแต่ว่าจำ <laughs> เมืองอะไรนะ อะไรเนาะอะไรดีๆเนี่ยแหละ
อันนี้เคยมาแล้วตกที่เราสูโอ้สวย
ที่เราสู้ก็สวยครับ
สวยมาก
อ้าวใกล้ถึงแล้วปกติโรงเรียนจะมาถึงเวลานี้ถ้าออกจากเชียงรายแล้วออกตอนเช้าเนี่ยส่วนมากเราจะมา เกือบจะค่ำอยู่แถวนี้นะครับมันก็เลยแบบไม่ค่อยได้ซื้อของเพราะว่า เอาไปก็จะติดรถไปนานเกินแต่วันนี้เราจะกลับบ้านนี่ก็ถือว่าเป็นจังหวะดีครับได้ของถูกๆกลับบ้านนะของดีด้วยนะเดี๋ยวไปดูกัน ผลไม้อะไรก็ดีครับ ถนนสายเอเชียเลยจะเห็นเป็นเขาไม่ค่อยติดป้ายเลยนะเป็นเพิงเล็กๆเข้าไป นี่ ถ้าไม่สังเกตก็จะไม่ค่อยจะเจอ นี่อ๋อจะมีอยู่นี่นะ ตลาดมูเซอร์สามแยกแม่สอด นี่ กาแฟสด หมูป่าโลละ100อ่ะเดี๋ยวพาไปดูว่าเป็นยังไง ไปสาวๆ ใครจะซื้อของฝากจ้า รับรองช็อปกระเป๋าฉีกแน่นอนตลาดนี้ของถูกจ้ามาเร็วมาเร็วมาช็อปกันหน่อย อากาศที่นี่ใช้ได้นะ อบอุ่น
กระเป๋าฉีกแล้วขอบาย
ไม่ลงไม่ลงเหรอหมูป่าโลละ100ก็ไม่สนเหรอ
เข้า เฝ้าพระอินทร์อยู่
เราเข้าไปอีก มาดูมาดู ก็บอกตลาดสดที่นี่หมูป่าโลละ100เองนะมาดูซิมีอะไรบ้างน่าสนใจ
มีทุกอย่างจ้า
ครึ่งโล50 บาทนี่ของดีๆจ้าอำเภอแม่สอดพริกกะเหรี่ยงโล350นะจ๊ะ ลองดู จ้า30 40มีดูแอปเปิล บัวหิมะเนี่ย เดี๋ยวไปดูเนาะ ผักก็สวยๆอ่ะ ผัก3 กรัมนี่หมูป่าเห็นไหม
อยากขายสุดหล่ออยากขายย่อมาละ
อยากขายเข้าไปแล้ว
จ้า4 มัด 50เลยช่วยซื้อหน่อย
โอ้โห4 มัด 50 บาทเจ้อ้อยไม่เอาไม่เอาหรอเจ้อ้อย
เอาไปผัดน้ำมันหอยใส่หมูเยอะๆใส่รสดี1 กิโลอร่อย
โอ้
ช่วยซื้อหน่อย
ใส่ละที1 กิโลเลยนะ
กินดีขนาดเลย4 มัด 50 บาท
แล้วนี่หมูป่านี่กิโลละ100 บาทดูนี่เห็นไหม
อร่อยนะ
จ้าเดี๋ยวเดินก่อนของถูกดี นะมาดูเพลงดังหนีมาก่อนร้านเมื่อกี้เขาเปิด <laughs> เพลงดังมากก็เลยต้องรีบออก
ร้อยเดียวค่ะ
เปิ้ลถุงละ100
ฟูจิสาลี่มีนะพี่สาวช่วยซื้อหน่อย
จ้า
20 บาทจ้า
พริก จ้าเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
ก็มีนะ
ยอดมะระยอดฟักแมว จ้า มาดูหมูป่าเจ้านี้อ่ะเมื่อกี้เพลงดัง เจ้านี้ นี่ หมูป่าแท้กิโล100เดียวเห็นไหมมันก็พอซื้อกินอยู่นะมีการมีงานมีอะไรก็ซื้อกินได้นะหมูป่ากิโลละ100เถอะ ถึงแม้จะเป็นหมูเลี้ยงก็เลี้ยงก็ถูกอ่ะพี่ปลาถูกไหมกิโล100อ่ะ ดูขนมันเป็นอย่างเงี้ยไหมเนี่ยของแท้ต้องมีขนอย่างเงี้ยนะ
ช่วยซื้อหน่อยพี่จ๋า
จ้ะ
ช่วยซื้อหน่อย แม่ค้าอยาก
อยากขายไม่ค่าอยากขายหมูป่าผัดเผ็ดหมู
ก็มีชิมได้ไม่ซื้อไม่ว่าจ้าชิมดูได้ ชิมได้ค่ะถูกใจค่อยซื้อไม่ซื้อไม่ว่าจ้า
จ้า
ชิมได้นะ
เดี๋ยวผมลองเดินดูแป๊บหนึ่งเดี๋ยวอาจจะมาอุดหนุน
อะโวคาโดก็มีนะพี่หมูหวานจ้า
จ้า พ่อค้าแม่ค้าอัธยาศัยดี
พี่จ๋า
ไม่แพงนะเธอดู เนี่ยสาลี่เนี่ยถุงละ100เอง เนี่ยหมูป่านี่ก็มีนี่ก็โล100นะ นี่ก็สวยใสๆเลยนะ เนี่ยมีการมีงานขึ้นบ้านแม่แต่งงานก็เอานี่ไปทำเป็น ลาบก็ได้จะไป แกงก็ได้ถูกดีราคามิตรภาพ <laughs> ตลาดนี้ ราคามิตรภาพ ครับ พ่อค้าหมู <laughs> อ๋อผู้จัดการเลยเหรอ <laughs> เดี๋ยวเดินดูก่อนนะโอ้เจ้านี้ก็สั่ง <laughs> เจ้านี้ก็มี นี่โอ้ยนี่สีดู สดมาก นี่หนังบางๆเลย ตัวนี้หนังบางๆเลยเนี่ย สามชั้นนี่หนังแบบบางๆเลยอะ
บางเลยครับ
หนังไม่หนาหนังกำลังเหนียวแบบกำลังเอาไปแบบนี้อร่อย ส้มหนังหมู เดี๋ยวมาดู เดี๋ยวนะมีผักมีหมู ของเยอะครับเป็นตลาดที่ ต้องแวะไม่มีอะไรถูกใจน้อยเลยเหรอ ฮะ
ยัง
จ้ะ องุ่นแม่มดดูผักหวานป่า มันร่อนก็มี นี่ เดี๋ยวเราจะเอาหมูป่าแล้วสัก 3-4 โล พี่ปาก็ไม่สนใจเหรอ อะไร หน่อไม้เหรอน้อย อ้อยคิดถึงหมูไม้โอ้สันคอนะเนี่ย โอ้เป็นสันคอแล้วเนี่ย
หนังนิดเดียวเอง
มีสันคอเลยเนี่ย เนื้อสดเลย จ้ะ ครับดูกันนะครับ
ผักหวานเยอะ
ผักหวานผักหวานน้ำ ผักหวานป่า บรอกโคลี่50 บาท ไม่แพงเนี่ยน้องอ้อยสนใจหน่อไม้ไหมไหนอ่ะ
อันเนี้ยผักต้นเนี้ยเอาไปกินอะไรดีนี่
เอาไปใส่แกงไตปลา ไหน
ผักหอมต้นยาวๆเนี่ย ไปผัดใส่หมูเหรอ ก็อยากกินไปทะเลเลยดิ
เนาะ 3 กรัม50
ต้มหอญี่ปุ่นจ้า
โอ้นี่เหรอน้องอ้อยเห็นอันนี้เหรอ อ้อยเห็นหน่อไม้นี่เหรอโอ้อะไรนี่ผักหวานผักเซี่ยว ผักเซี่ยวอันนี้ผักหวานนะผักหวานผักกรูดเนาะ ผักกรูดผักหวานเลย ผักหวานป่าถุง35 บาท โอ้หมูป่า กิโลละ100นี่ก็สวยมากเลยเนี่ย
โล90
กิโล90เองที่นี่แต่ว่าหนังหนาไปหน่อย จ้ะ อ่ะสุดทางเลยแหละ
ไม้90
เดินเดินดู เป็นยังไงเจอของไหมพี่เอาไอ้ตัวหนังบางๆเมื่อกี้ไปดูเจ้านั่นคือ
มี ใช่ใช่ อันนี้คืออะไรเนี่ย
อะไรน้อยโอ้เอาจริงอ่ะน้อย
จริงๆอยากกินกลับไปจะไปแกงหน่อไม้ใส่ใบยะนางข้นๆ
โอ้ โอ้
มาซื้อไก่เนาะมาซื้อจังหวัดตาก
อีกตอนนึงก็ได้ค่ะ
ซื้อไก่ซื้อไก่
แถวบ้านมันหามันไม่
<laughs>
แล้วก็กินเต็มปลาหมึกเต็มตู้เย็นอยู่ป่ะ
ค่อยมีเอาจริง ไม่เอาแล้ว
ทะเลไม่เอาแล้วเหรอ น้อยไม่เอาเหรอทะเล
ค่ะ
100 บาทสามหางใหญ่นะ
มีนะคะหน่อไม้หวานค่ะหน่อไม้
โอ้หน่อไม้หวาน
จะใส่ข้าวเบือข้น
เออเนเดอร์แกงนะ
แกงใส่ผักหวานก็ได้นะให้4 ถุง 100เลย
4 ถุง 100ผักหวานป่าน้องอ้อยดู
เนี่ยพี่
ๆไก่เนาะ
ผักหวานนี่มัน
ก็มันจะเหี่ยว
ไม่เหี่ยวหรอกเดี๋ยวก็ถึงแล้ว
อ่อน ไม่เหี่ยวใส่ถุงอย่างเงี้ยไม่ถ้าไว้อย่างเงี้ยมันจะเหี่ยว ถ้าใส่ถุงอย่างเงี้ย
2 ถุง 50ใส่เก็บ
ค่ะได้สองถุง
แล้วแต่น้อยใส่ไหมถ้าไม่ใส่ก็ไม่ต้องเอา
อร่อย
ขอบคุณนะครับ โอ้
จะไปเก็บที่สวนมันมีต้นผักหวานอยู่
อ๋อ ที่สวนมีก็ไม่บอกวันหลังจะได้ไปขโมย <laughs> มาซื้อหน่อไม้ที่จังหวัดตากนะน้องอ้อยนี่นะไม่ธรรมดานะ
เนี่ยลองชิมดูมันจะเหมือนหน่อบ้านเราไหม
ฮะ เออ
ใช่ไหม
เนี่ยนู่น เมื่อกี้พี่เห็นเจ้าเนี้ยมันหนังมันบางดีว่ะแต่ว่าเขาเอาสีทาหรือเปล่าเอาเลือดทาหรือเปล่าแล้วมันแดงดีว่ะ ฮะ แต่ว่ามันก็แต่ว่ามันบางหนังมันบางเดียวตัวนี้เนื้อมันได้อยู่ เนื้อได้อยู่
น้ำบางๆจ้ะ
นี่แหละ พี่ลองกลับหมูให้ผมดูหน่อยได้ไหม อันไหนหนังมันตัวไหนสวยดี
อ่ะคนสวยแค่หมูก็มีจ้ะ
นี่นะ
ถุงละ 100
สามชั้นเลยเหรอเนี่ยเนาะโอ้หนังบางๆเลย
ไป3 ถุง 250
เสื้อชิ้นนี้ก็ได้พี่เนี่ย
ชิมก่อนมีรส
ชิ้นนี้เนาะ ชิ้นนี้แหละ
original ค่ะดันเดิม
280
ครับ
อันนี้ original
2 โล 8 ขีดครับ
ลองเยอะแล้วอ่ะลอง
280 บาท ไม่แพงนะ เดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อน
นี้เป็น
หมูป่าที่นี่ถือว่าโอเคดีมากครับราคาโลละ100ถึงจะเป็นหมูป่าเลี้ยงก็คุ้มอ่ะหมูบ้านก็กิโล150 บาทแล้วอ่ะ อันนี้ก็ถือว่าราคาดีนะ เอาไปใส่
original จ้ะ
เอาไปทำเป็นหมูกรอบก็ได้เลยแหละ
เอาไป 3
หมูกรอบหมูป่า
250
ทำเป็นหมูกรอบผัดกะเพราหมูกรอบครับ หรือว่าบางอย่างก็เอาไปลาบมีหนังด้วยหนังมันหนังบางๆครับ หนังเขาบางๆนี่ หนังบางๆนี่เราก็เอาไปลวกแล้วก็เอาเนื้อไปลาบแล้วก็ทำให้สุกครับแล้วก็เป็นลาบหมูป่า
เราสามารถไปแทนกับหมูกรอบได้นะตัวเองไปผัดใส่คะน้า
ขอบคุณครับ นี่ดูเนื้อสวยๆเลย
original ฝั่งนู้นจ้ะอันนี้เป็นรส
เธอหิ้วหมูให้พี่หน่อยเนี่ย
ค่ะ
ได้ค่ะเอาชิ้นนี้เหรอ
เอาชิ้นนั้นละ
หมูผัดนะ
หนังมันไม่หนาดีตัวนี้หนังมันแบบบางดี เอาไปย่างไฟกินก็อร่อยแล้ว
แบบนี้3 ถุง 100ค่ะ
ถือว่าไม่แพงครับ
ถ้าถุงใหญ่ 100
ตลาดมูเซอร์ สามแยก อะไรนะ สามแยกแม่สอดครับของดีของถูก มากี่ครั้งก็ต้องแวะนะหมูป่ากิโล100ขอย้ำว่าเป็นหมู่บ้านก็ยังซื้อคุ้มนี่เห็นไหม นี่
ป่าแท้ป่าเลี้ยงมีนะ
จ้า
ป่าแท้ก็มีสามใช่
เธอ นี่กองกันอย่างนี้เลยอ่ะก็น่าสนใจดี
ช่วยกระจายรายได้ให้หน่อยค่ะ เนี่ยเชอรี่ดอยมีนะพี่ออกแค่ปีละครั้งนะ เชอรี่ดอยจากดอยมูเซอร์
อื
เปรี้ยวๆหวานๆลองชิมดูพี่
ม ใช่ไหม
เชอรี่ดอย
ชิมดู
อันนี้ถุงเท่าไหร่อันนี้ขายโลเท่าไหร่
จิ้มกับพริกเกลืออร่อย ขายอยู่โลละ300ให้โลละ280ให้โล280พี่จ๋า
อะไรเราก็เหมือนกันเลย
เนี่ย ไปเดินดูก่อนอ่ะ มีอะไรเจ๊จิ๋วกับพี่ปาไปเจ๊จิ๋วไม่ยอมลงรถเลยโอ้ยกล้องเอาไม่ไหวแดด ฟูมาก นะ ของดีครับที่นี่ มาแล้วต้องซื้อ โอ้รถลุงเด่นจอดนี่เลยมาตลาดนี้ก็ต้องมาแวะจริงนะครับเพราะว่าของดีเขาอยู่ที่นี่ราคาไม่แพงแบบว่าซื้อได้ รถตู้นอนออนทัวร์กับครัวลุงเด่นวิ่งมาเกือบ 5,000 กิโลแล้วครับนะ สุดติ่งในทริปนี้ EP การเดินทางนี้ครับขี่รถแบบว่าไม่ต้องดับเครื่องไปเลย นะเรามาดูหน่อยว่าตอนนี้รถเราวิ่งกี่กิโล วิ่งกี่กิโลแล้วเนาะ 4,833 กิโลครับก็ถือว่าไกลพอสมควรนะวิ่งไปโห สุดติ่งเลยครับนี่ น้องอ้อยได้หน่อไม้ดีใจแล้ว ได้ดอกไม้กับแคบหมู <laughs> ก็ถูกนะ ตลาดเนี้ยของไม่แพงนี่หมูกิโลละ100หมู2 โล 8 ขีดก็280 บาทถือว่าโอเคมาก
เมื่อกี้ส้มๆอ่ะ หมูแล้วเราแช่ในไหนดี
เอาใส่ในถังน้ำแข็งกันหน่อยเดี๋ยวพี่จะซื้อน้ำแข็งให้ เดี๋ยวแวะไปซื้อน้ำแข็ง ร้านนี้มีน้ำแข็งขายไหมเธอคันนี้ไปซื้อน้ำแข็งมาสัก10 บาทได้เธอ เนี่ยที่ร้านกาแฟสดเนี่ย
เอาผักใส่ในนี้ไหม ไม่
เดี๋ยวเอาหมูใส่ก่อนแล้วซื้อน้ำแข็งมาใส่ก่อน ซื้อน้ำแข็ง10 บาท ฮะ
10 บาทได้แค่นั้น
ไหนดูดิ โอ้น้ำแข็ง10 บาท รถตู้นอนออนทัวร์กับครัวลุงเด่นแบบเต็มเอียด เทได้ไม่น้อยเอาผักไปบนก็ได้ผักอย่าเพิ่งเทซื้อผักกูดเหรอเอากะเพราเมื่อคืน
ไม่กะเพราเมื่อคืน
ซื้อแข็งอีกสัก 20แล้วเอาแช่หมูลุงเด่น
เดี๋ยวรอน้ำแข็งก่อน
เย็นๆหน่อยเดี๋ยวไปทำ อยากกินกะเพราหมูกรอบเหมือนกันนะกะเพราหมูป่าแต่ทำจากหมูกรอบก็โอเคนะ
เนาะหนัง
ฮะ
อันนี้กี่โลทุกเงินเนี่ย
2 โล 8 280 บาท ก็ <laughs> หมูบ้านก็โล150แล้ว น้องอ้อยถือว่าดีนะ
ใช่ วัตถุดิบดีวันนี้
นะ
พอไหม
เททับหมูไปแต่ว่าอย่าให้น้ำเข้าในหมูนะเดี๋ยวหมูพี่จะซีด ของเราเต็มมากแล้วครับมากันหลายวันดูกับข้าวกับปลารถกลายเป็นรถตู้ขายของแล้วเนี่ยกลายเป็นรถโซหวยละ
มีทุกอย่างที่เขาบอกว่าขายอะไรกัน
อ๋อขาย
บอกเป็นรถตู้ป่ะ
รถเป็นรถท่องเที่ยวครับ เอ้านั่งกันอยู่สภาพไหนเราเข้าไปดูสิ
สภาพโอ้ย
คนละมุมคนละมุม
เป็นเย็นแล้วพูดท่านหนึ่ง
โอ้โอ้โอ้
ตอนนี้นะเดี๋ยว
ตู้นอนลุกไม่ได้
รถตู้นอนลุกไม่ได้
ไม่ใช่ รถตู้นั่งใช่ไหมรถตู้นอน
ก็เดี๋ยวเราจะเดินทางกันยาวๆจนถึงเชียงใหม่นะครับเดี๋ยวมีภารกิจมีอะไรน่าสนใจก็จะเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้เห็นระหว่างเส้นทางการเดินทาง
เชียงใหม่แล้ว เราไปแวะตลาดไอ้นั่นไหม มูอะไรนะ
เดี๋ยว ต้องเดินจะไปซื้อของดีจากที่นู่นอีกแหละเมื่อกี้ก็หมด280แล้วตลาดนี้
อยากกินไข่มดแดงเพลียปะวะ
ไข่มดแดงเอ่ยน้องวัวเอ่ยน้องควายเอ่ยมีตลาดนู้นอ่ะ อึ่งก็ได้ตลาดบ้านทาครับ
คือก็จะไปบ้านทางอยู่เนาะ
เดี๋ยวไปตลาดทาอีก
เออเดี๋ยวจะไปซื้อหน่อไม้อีกใช่ไหม
ก็ซื้อหน่อไม้ ไม่เอาเดี๋ยวเอาไข่มดไปใส่แกงหน่อไม้
ต้องรอติดตามภารกิจการเดินทางของเรานะครับสำหรับ EP นี้ลุงเด่นกับผู้จัดการส่วนตัวน้องฝ้ายน้องง่อย
ค่ะ
น้องจิ๋วและเจ๊พี่ปาขอตัวไปก่อน
ไปแล้วนะคะโอ้สวัสดีค่ะ
ครับ ขอบคุณที่รับชมมาถึง EP นี้ในการเดินทางของเรานะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับลุงเด่นกับทีมงานขอตัวไปแล้วครับ ไปเดินทางกันต่อเลย โอ้โห เนี่ยต้องแบบไม่ดับรถครับต้องให้มันแบบ เย็นกันไป นะ โอ้อากาศได้เรื่องอยู่ ไปแล้วนะครับสำหรับทุกคนที่เข้ามารับชม EP นี้เราขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่ EP หน้านะครับ ไปแล้วไปแล้วโอ้ขอขึ้นรถก่อนโอ้ โล ขึ้นรถมาแล้วเป็นอีกมิติหนึ่งเลย จังหวัดนี้ก็ได้เรื่องอยู่นะเนาะ
ในเรื่องจังหวัดตากนี่ไม่ต้องห่วงอยู่แล้ว
ครับ กระเทียมโทนกิโลละ130 บาทเนี่ย ก็ไม่แพงนะ เดี๋ยวไปยูเทิร์นแล้วก็เข้าจังหวัดตากแล้วก็ยิงเข้าลำปางครับเดี๋ยวระหว่างทางมันจะมีอีกร้านหนึ่งมันอาจจะมีนั่นด้วยนะอึ่งด้วย อึ่งเข้าตัวใหญ่ๆไข่เต็มท้องเนี่ยแต่ไม่รู้แถวนี้มีฝนเปล่าถ้ามีฝนก็มีอึ่งอ่ะ ไปเดินทางกันต่อครับ